สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้Paulaจะมาทำหมี่คลุกหรือก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ก็มีกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ อันนี้แช่แข็งนะคะ Paulaต้องลวกก่อนนะคะทุกคน ก็ใช้เส้นหมี่ไวๆนะคะ ตัวนี้ก็ต้องลวกเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นก็มาทำน้ำคลุกน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก่อนนะคะ จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือหมี่คลุกก็ได้นะคะ ทุกคน Paulaก็ทำแบบสไตล์ Paulaนะคะ อยากทานอันนี้ก็คือหอมแดงนะคะ หั่นหอมแดงก่อนค่ะ ไม่ต้องใส่หมดหัวนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไปในหม้อเลยนะคะ เราจะมาทำเคี่ยวน้ำนะคะทุกคน ก็จะมี น้ำตาลปึกน้ำตาลก้อนหนึ่งนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ก็จะมี พริกกระเทียมนะคะ ในสำเร็จรูปนะคะ เอามาเคี่ยวเข้ากันนะคะ ก็มีน้ำพริกเผานะคะ อากาศเย็น <laughs> เอาไว้ในตู้เย็นด้วยเขาก็จะเหนียวยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคน เขาจะใส่แป้งเยอะเนาะนี่ค่ะ ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วดำ แบบเข้มข้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตามด้วยเกลือชมพูนะคะ ความอร่อยด้วยคนอร์ผงค่ะ ตามความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ก็ไปทำการเคี่ยว ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะขามเปียกนะคะทุกคน นะคะมะขามเปียกค่ะนะ ไม่มีสูตรทุกคนทำตามใจชอบนะคะปรุงรสตามเราชอบเลยค่ะนะคะ ไม่มีสูตรตวงใดๆทั้งสิ้นนะคะทำกินนะคะไม่ได้ทำขายนะคะ ก็อยู่ต่างประเทศอย่างนี้แหละทุกคน อยากอะไรเราก็ทำทานนะคะ เราก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อยู่บ้านเราเมืองไทยก็ มีเงินก็เดินไปได้เลยนะคะ อันนี้มีเงินก็เดินไปก็ไม่มีนะคะ <laughs> ต้องลงแรงทำเอง เป็นไม่เป็นก็ต้องทำนะคะทุกคน เปิด YouTube บ้างนะคะ ดูเพื่อนๆทำบ้างนะคะ ก็เอามาประยุกต์นะคะ ของตัวเองว่าชอบแบบไหนแค่นั้นเอง ขามเปียก อร่อยค่ะทุกคน เป็นน้ำหมี่คลุกก็ได้ เป็นน้ำผัดไทยก็ได้ แล้วแต่ชอบ ปรุงรสตามใจชอบค่ะทุกคน สูตรไม่เด็ดเคล็ดก็ไม่รับค่ะ ตามใจชอบนะคะ ไม่มีสูตรเด็ด ไม่มีเคล็ดลับ ก็ทำตามที่พอเราใส่เลยทุกคน ใครอยากทำตามนะคะ เอาไปดัดแปลงก็ได้นะคะ ง่ายๆทุกคน หมี่ไวๆยังแช่น้ำเดี๋ยวก็ลวกแป๊บเดียว ได้ทานลูกชิ้นก็มีในตู้เย็นเนาะ ซื้อเป็นกิโลไว้ก็มาแพ็คๆไว้นะคะ อยากกินอะไรก็เอามาทำทานกินเลย กุ้งแห้งก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้ เรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง แต่ไม่มีถั่วงอก เพราะล่าจะไม่ค่อยชอบทานถั่วงอกเนาะ เพราะล่าก็จะใช้กับผักสลัดสดสวนหลังบ้านนะคะ ทำทานด้วยกันเป็นคู่กัน นี่ค่ะทุกคน เคี่ยวหอมเลยนะคะ เข้มข้นมากเลย น้ำพะลักก็ใส่กุ้งลงไป ด้วยกันเลยค่ะ แต่ลูกชิ้นพะลักจะลวกต่างหากนะคะ ใส่กุ้งเข้าไปเพิ่มความอร่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาเดือดเลยเนาะ เข้มข้นพะลักก็จะชิมรสนะคะ อร่อยทุกคน เค็มนิดๆนะคะ หวานหน่อยๆค่ะทุกคน ไม่เผ็ดนะคะ รสชาติกลมกล่อม เข้มข้นทุกคนนะคะ ลวกเส้นแล้วก็หยอดน้ำมันด้วยนะคะ เติมเกลือด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดนะ เอาเส้นลงไปลวกเลยนะคะ ลวกเส้นสุกแล้วเอาไปสะเด็ดน้ำนะคะ ลวกลูกชิ้นเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เส้นเขานุ่มมากเลยทุกคนเนี่ยค่ะ จากนั้นก็โรยนะคะ โรยด้วยน้ำราดเลยนะคะ เข้มข้นมากเลยทุกคน จากนั้นก็โรยนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ก็มีผักกับข้างเคียงนะของพอล่านะคะ ของคุณพ่อบ้านก็พอล่าก็จะหั่นให้เขา พ่อบ้านก็โรยข้างๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคน กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ถั่วลิสงป่นนะคะ ไม่ใส่พริกค่ะทุกคน กลัวเผ็ด ก็จะมีหอมเจียวด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติหอมๆอีกรอบหนึ่งนะคะ หอมเจียวค่ะ นั้นก็เติมด้วยลูกชิ้นนะคะ ตามใจชอบค่ะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ล้วนๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ หรือหมี่คลุกพอล่าก็ง่ายๆนะคะ ทำออกมาน่าทานมากเลยทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ ค่ะทุกคน หมี่คลุกหรือก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นหมี่ลูกชิ้นนะคะ ง่ายๆแบบสไตล์พอล่าทุกคน ไม่ง้อร้านค้าเลยนะคะ ทำออกมาแล้วหอมอร่อยน่าทานมาก เครื่องแน่นๆนะคะ ทำน้ำซอสเอง น่าทานมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ